สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ระดับ Supreme กันนะคะ วันนี้จะมาทำการสุ่มลอตเตอรี่ทั่วไปกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนหาลูกแก้วแล้วก็หาเพชรเอาไปแลกลูกแก้วได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม RoV แล้วก็อัปเดต RoV อะไรใหม่ๆนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีหาเพชรเอาไปแลกลูกแก้วตรงนี้นะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ สามารถมาแลกได้ตรงนี้นะคะ ในร้านค้าเพชรนะ โดยใช้ 200 เพชรต่อ 1 ลูกแก้วนะคะ วิธีรับก็คือเดี๋ยวมันจะมีแพ็คแนะนำอันนี้นะรายอาทิตย์ก็แจกเป็น 10 เพชรนะคะ แล้วก็กดมาตรงหน้าเริ่มกิจกรรมนะคะ มาตรงกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ ทุกคนก็จะเจอกับเพชร100เพชร100เพชรประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมแล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ถ้าล็อกอินครบ 20 วันเราก็จะได้เป็น skin ฟรีนะคะ เป็นตาลเชิญเช็คชื่อนะคะ โดยจะมีฮีโร่จะมีตัวเตี่ยวเซียนแอดเนนะคะ แล้วก็ skin จะเป็นตัวเพนกับตัวโตโร่นะคะ ถ้าล็อกอินครบ 5 วันนะคะ เราจะได้เป็นอิโมจิแก๊กโกดเนล30 วันนะคะ แล้วก็ถ้าล็อกอินครบ 10 วันนะคะ เราจะได้เป็นรูปโปรไฟล์ซัมเมอร์ไอริกันไปเลยนะคะ 15 วันจะได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์วิ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารฤดูร้อน 30 วันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีกิจกรรมฟักทองเดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเล่นยังไงนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับกิจกรรมแจกเพชรเพิ่มเติมนะคะ โดยจะเป็นร่วมกิจกรรมหน้าร้อนนะคะ เป็นกิจกรรมหน้าร้อนของตัวลิกเตอร์นะคะ ที่เขาแจกเพชรให้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ลองมาเล่นๆเก็บๆดูนะคะ แล้วก็ถ้าผ่านด่านครบ 10 ด่านเนี่ย เราก็จะได้ลูกแก้วฟรีไปอีกนะคะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่าเป็นลอตเตอรี่ทั่วไปนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 119 ลูก ซึ่งมันเพียงพอแล้วนะคะ โดยจริงๆอ่ะมันต้องใช้ประมาณ 120 ลูกนะคะ ก็คือเลขนำโชค 120 นั่นเอง ถึงจะออกเป็นอันนี้นะคะ เรียกว่าอะไรดีเนี่ย ไอ้ลูกแก้วแดงนะคะ เอามาแลกเป็น skin ระดับ Supreme อ่ะ ตอนนี้เหลือ 1 skin นะคะ เป็น skin ของตัวกลิกเนกนะคะ นี่ มาเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ ยาวๆไป ครั้งแรกนะคะ เราจะเอาเอฟเฟกต์ให้มันแบบไหลๆไปก่อน ตันเตนนี่ได้เพชรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแลกให้ดูนะ กดมาตรง item นะคะ กดร้านค้าเพชรเลย แล้วก็แลกตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ได้มาอีกหนึ่งลูกแล้วนะ มาเรามาสุ่มต่อดีกว่านะคะ ไปกันต่อไปแบบรวดเร็วนะคะ ไป สุ่มนี่เดี๋ยวรอใกล้ๆนะคะ ตอนนี้อยู่เลขนำโชค 22 นะคะ ไปกันต่อยาวๆนะคะ เพชรเต็มๆ เพชรนี่เราสามารถเก็บไปแลกลูกแก้วได้นะคะ เหมือนแบบว่าได้เพชรมาแล้วก็เอาไปแลกลูกแก้วประมาณนี้นะ ตอนนี้เลขนำโชคอยู่ที่ 47ไปกันต่อนะคะทุกคน ไปกันต่อกิจกรรมสายฟรีนะ ไปกันต่อนะคะนี่ ตันแตนตันแตนตันตันแตน ยังไม่ใกล้ร้อยเลย ไปกันต่อยาวๆนะคะทุกคนนี่ 92 ละ 97 แล้วนะคะ ตอนนี้102 แล้วนะ ใกล้ละใกล้ละ 112 แล้วนะคะ เราขาดอีกแค่ 3 ลูกเดี๋ยวเราลองสุ่มไปนะคะ ไปกดข้ามไปทีละอัน เพื่อประหยัดลูกแก้วของเรานะคะ เลขนำโชค 119 แล้วนะ ไปครั้งสุดท้ายนะคะ ลูกแก้วแดงนี่ขออนุญาตเขียนภาพไปก่อนนะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับลูกแก้วแดงกดยืนยันไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นรางวัลขั้นนะคะ ที่เราสุ่มนะ ได้ชิ้นส่วนรุ่นมา 450 ประมาณนี้ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นรางวัลต่างๆที่มันจะออกในอันนี้นะ ในลอตเตอรี่นะคะเดี๋ยวเราแลกลูกแก้วนะคะแลกเป็น skin ตัวกิ๊กเน็กกันไปเลยนะคะ นี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่โอเคค่ะ เพิ่ม skin ใหม่มาอีกหนึ่งนะคะ เป็น skin ฟรีนะคะ ที่เรารับนะ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 3,900 นะคะ ทุกคนเอามาแลกตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งมันจะจำกัด แลกวันละ 3 ลูกเท่านั้นนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาก็ค่อยๆเก็บค่อยๆแลกกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาสุ่มเล่นๆขำๆให้ดูนะคะ เพราะว่าลูกแก้วเยอะเก็บมานานนะคะ ประมาณเดือน2เดือนนี่แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้า skin ของลอตเตอรี่ไอลอตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยเข้าเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้นะคะ เดี๋ยวมันจะมาเป็นช่วงๆนะ ต้องแบบว่าขยันเข้ามาดูหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันดีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ